สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องเกมเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้อย่างแน่นอนเอาใจสาวกตอนเดียวใครที่ชอบบรรทุกนะคะ ชอบ เหมือนแบบว่าหารถวิ่งร่วงวิ่งร่วมวิ่งล่องนะคะ เหมือนพวกบรรทุกผักใส่คอกสูง ใส่คอกเสมอหลังคานะคะ ไปบรรทุกต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นข้าวไร่ก็ดีนะคะ หรือว่าจะส่งขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ เกษตรกรช่วงนี้ก็กำลังมองหารถตอนเดียวกันเยอะนะคะ อย่างวันนี้นะคะจัดนำเสนอให้ชมกัน 2 คันนะคะ กับ Vigo ตอนเดียวนะคะ เครื่อง 2.5 VN Turbo รถปี 2014 นะคะ ส่วนอีกหนึ่งคันของเรานะคะ เป็น Isuzu D-Max ตอนเดียวเครื่อง 3,000 ตัว S รถปี 2017 นั่นเองนะคะ พูดกันไปแล้วก็เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่านะคะ จะได้นะไม่เสียเวลานะคะ อันดับแรกนะคะคันแรกของเราวันนี้ที่จะมานำเสนอเลยนะคะ เป็น Toyota Vigo Champ มาพร้อมกับช่องดักลม4ช่อง ตาไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็มีไฟสูงไฟต่ำเนี่ยนะคะ ดวงใหญ่มากๆนะคะ พร้อมกับสัญญาณไฟเลี้ยวเลยนะคะ อยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะคะสำหรับ Vigo Champ คันนี้ บอกได้เลยว่าคันนี้พร้อมมากๆนะคะ ในการขับเคลื่อนนะคะ หรือว่าการบรรทุกก็ตามช่วงล่างนะคะ หรือว่าจะเป็นล้อเนี่ยนะคะ อย่างอันดับแรกนะคะล้อคู่หน้าของเราเป็นล้อกระทะนะคะ เดิมๆแล้วก็ส่วนคู่หลังเนี่ยจะเป็นล้อกระทะบรรทุกนะคะ ส่วนทางด้านข้างเนี่ยนะคะ มาพร้อมกับ กันสาดหนึ่งชุดนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็คือ 2 บานแหละนะคะทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะคะ เป็นกันสาดของวิโก้สีดำกันรอยนะคะ เบ้ามือเปิดนะคะ เป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ของ Toyota นะแล้วก็ฝาถังน้ำมันนะคะ เป็นกันรอยโครเมียมเช่นกันนะคะสองอันนี้เป็นแค่ชุดตกแต่งเฉยๆนะคะทำให้ดูรถสวยงามนะคะไม่แบบว่าจำเจมากเกินไปนะคะ แล้วก็ส่วนล้อของเรานะคะ เป็นล้อกระทะบรรทุก พร้อมบรรทุกจริง ๆนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ 325,000 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งเดือนละ 7,000 กว่าบาท นี่นะคะสำหรับ Vigo Champ ตอนเดียวนะคะ เครื่อง 2.5 VN Turbo รถปี 2014 นะคะ ราคาอยู่ที่ 325,000 บาท ขออภัยค่ะ 329,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้ ส่งสบายๆราคาเบาๆ เดี๋ยวพาไปชมทางด้านท้ายนะคะ แล้วก็ส่วนราวกระบะเนี่ยนะคะ นี่มีที่คล้องเชือกให้พร้อมเลยนะคะ ทั้งไม่ว่าจะเป็นทางด้านข้างนะคะ ด้านท้ายแบบนี้ หรือว่าจะเป็นซ้ายขวานะคะ มีหมดเลยเนาะ นี่นะคะสำหรับคันนี้เลยนะ ก็ใครที่กำลังหารถตอนเดียวนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้นะสำหรับวีโก้ส่วนทางด้านท้ายนะคะ นี่พร้อมบรรทุกนะคะ ตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเจนเนาะถ้าเกิดว่าสนใจก็คอมเมนต์สอบถามใต้ด้านล่างได้เลยนะคะ ส่วนที่ใครอยากดูรูปเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ หรือว่าทักแชททัก inbox ก็ได้คอมเมนต์ก็ได้นะคะ เราจะส่งรูปรายละเอียดเพิ่มเติมให้ชมกันนะคะ นี่เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันต่อนะคะสำหรับ Vigo Champ คันนี้ ห้องเครื่องเดิมๆนะคะ ไม่มีการสลับสับเปลี่ยนแน่นอนนะคะ เป็นรถที่แบบว่าขับขี่ได้แบบคุ้มค่านะคะ ประหยัดน้ำมันนะกับเครื่อง C4D นั่นเองนะคะ ฝาครอบเครื่องมาพร้อมนะ ภายในวัสดุเดิมๆนะคะ ดูแลรักษาความสะอาดเป็นอย่างดีนะคะ คุณภาพเกรดนะคะ รับประกันเลยนะคะ ด้วยการขายมามากกว่า 30 ปีนะคะสำหรับบริษัทกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจของเรานะคะ ฝากไว้คันนี้แล้วกัน เดี๋ยวพาไปชมภายในกันบ้างดีกว่า สำหรับภายในของเรานะคะ จะเป็นสีดำสองสีทูโทนเนาะทางด้านหน้าคอนโซลนะคะ สีดำแล้วก็สีเทานะคะ ส่วนเบาะนะคะ จะเป็นลักษณะเบาะหนัง แล้วก็ทางด้านฝั่งคนขับแล้วก็คนนั่งเนี่ยจะเป็นชิ้นเบาะที่แยกออกจากกันนะคะ นี่ซึ่งจะสะดวกสบายนะคะสำหรับผู้ขับขี่ เพราะว่าเราสามารถปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้ตามสรีระนะคะ แต่ละท่านเลยที่แต่ละคนเนาะสรีระไม่เท่ากันนะคะ ปรับได้แบบสะดวกเลยนะคะ สะดวกมากๆ แล้วก็ทางด้านช่อง A นะคะ จะมีที่วางแก้วน้ำให้หนึ่งช่องนะคะ แบบนี้ มีปุ่มเปิดปิดไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ปุ่มดึงฝากระโปรงหน้า แล้วก็ฝาถังน้ำมันจะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ กระจกหน้าต่างนะคะ ควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าเนาะมีปุ่มล็อกแล้วก็ปลดล็อกประตูนะคะสำหรับทางด้านพวงมาลัยนะคะ มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กให้1ลูก แล้วก็ฝั่งคนนั่งอีก1ลูก ซึ่งจะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ ทางด้านหน้าคอนโซลนะคะ นี่ จะเปิดให้ดูเนาะ ทางด้านหน้าคอนโซลนะคะ เล่นได้ทุกฟังก์ชันนะคะ วิทยุ FM AM MP3 โหมด DVD โหมด CD นะคะ หรือว่าจะเป็น USB AUX นะคะ ก็สามารถเล่นได้ที่ช่องตรงนี้เลย เครื่องเสียงดังฟังชัดนะคะ ปรับเปลี่ยนคลื่นได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตามสะดวกเลย ขออนุญาตปิดเนาะ นะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมแอร์จะอยู่ถัดด้านล่างลงมา แล้วก็ล่างลงไปอีกนิดนึงจะมีช่องกระจายไฟให้1ช่องนะคะคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา 5 เกียร์นะ แล้วก็มีเบรกมือ ลักษณะแบบนี้ เบาะหนังจะเป็นเบาะที่ทำความสะอาดง่ายมากๆนะคะสำหรับการใช้งานนะคะ ไม่เปื้อนง่ายด้วยนะคะ ก็จะเป็นสิ่งดีอีกอย่างหนึ่งเลยที่แบบว่าสมมุติเข้าไร่นะคะไร่อ้อยเนาะ ผลพันธุ์อ้อยตัดอ้อยให้ปุ๋ย อะไรก็แล้วแต่ตัวเราก็ต้องเปื้อนอยู่แล้วเนาะเป็นเบาะหนังนะคะ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นิดนึงนะคะ เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ 73,613 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะคันนี้ กับ Vigo Champ เครื่องตอนเดียวเครื่อง 2.5 V Turbo รถปี 2014 ให้เลยนะคะ ใครสนใจก็รีบเข้ามาชมนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นกันศาสตร์อีกหนึ่งชิ้น แล้วก็เสาอากาศวิทยุนะคะ แบบนี้เลย สภาพโดยรวมฟิล์มก็อยู่ที่ประมาณ80%นะคะ นี่ อีกคันหนึ่งของเราวันนี้นะคะเป็น Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง 3.0 ตัว S รถปี 2017 คันนี้ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้น ส่งเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะกระจังหน้าเป็นพลาสติกสีเทานะคะ มาพร้อมกับโลโก้สีแดง Isuzu แบบนี้เลยนะคะ สวยๆ ตาไฟดวงใหญ่ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟสูงนะคะ ในตำแหน่งเดียวกันเลย เดี๋ยวพาไปดูทางด้านข้างกันบ้างดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นล้อกระทะเดิมๆเหมือนกันนะคะสำหรับบรรทุกเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูทางด้านหลัง อันนี้จะมาพร้อมกับกันสาด1ชุดนะคะ ก็คือ2ชิ้น ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา นะคะ ตรงราวจับนะคะ ก็มีที่ร้อยเชือกให้เช่นกันนะคะ รอบกระบะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายด้านขวาหรือว่าทางด้านหลังนะคะ ฝาถังน้ำมันก็จะเป็น แบบโครเมียมนะคะ ตกแต่งสวยงาม อันนี้ก็จะเป็นล้อกระทะพานะคะ พร้อมบรรทุกจริงๆ นี่นะคะ ดูทางนี้ ทางด้านท้ายนะคะราวจับก็มีให้เหมือนกันเนาะ อันนี้จะมีสองเขี้ยวนะคะสองแง่งเนาะ ตัวนี้จะเป็นตัวฉลองครบรอบ 60 ปีนะคะ ของ Isuzu D-Max ตอนเดียว คันนี้ย้ำกันอีกทีเลยอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้น ส่งเดือนละ 8,000 กว่าบาท เป็นเครื่อง 3.0 ตัว S นะคะ ขนาดแบบนี้จะให้ดูทางด้านท้ายนิดนึง ด้านท้ายก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นภาพไม่ชัดหรือว่ายังไงเนี่ยก็สามารถทัก inbox ขอชมรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมทางด้านห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า สำหรับทางด้านห้องเครื่องนะคะใหม่ๆเดิมๆทั้งคันวัสดุอุปกรณ์นะคะ เดิมจากศูนย์มากๆนะคะ เราดูแลดีแล้วก็นะคะ รักษารถเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุไม่ว่าจะเป็นพลาสติกหรือว่าชิ้นเล็กชิ้นน้อยในห้องเครื่องเนี่ยนะคะ เราดูแลทำความสะอาดด้วยน้ำยาที่ดูแลสภาพรถจริง ๆนะคะ เครื่องใหม่เดิมๆนะน็อตไม่มีขยับนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมเข้ามาทดลองขับด้วยสำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์ใต้ด้านล่างได้เลยนะ เรามีทีมงานคอยตอบแชทก็ตอบคำถามตอบคอมเมนต์คุณลูกค้าอยู่นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลยสงสัยเรื่องรายละเอียดอาชีพเอกสารหรือว่ารายละเอียดรถนะคะ สอบถามมาได้เลยยินดีให้คำแนะนำนะจ๊ะ นี่นะคะ สวยๆเดิมๆจริงๆนะกับ D-Max เครื่อง 3,000 คันนี้ เดี๋ยวพาไปชมภายในกันต่อ สำหรับภายในนะคะ เป็นเบาะหนังเหมือนกันเลยนะคะสำหรับ D-Max คันนี้ ฝาประตูนะคะ ฝั่งคนขับก็จะควบคุมด้วยระบบไฟฟ้านะคะ การเปิดปิดหน้าต่างนะแล้วก็ตำแหน่งฝากระโปรงน้ำมันฝากระโปรงหน้ากับฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้เลย มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็ก1ลูกนะคะ ทางด้านพวงมาลัยแล้วก็ทางด้านคนนั่งอีก1ลูก ทางด้านหน้าเนี่ยนะคะ วางของได้เล็กๆน้อยๆเนาะกระจุกกระจิกนะคะ ส่วนทางด้านหน้าคอนโซลนะคะ
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะไปแล้วไม่เสียเที่ยวด้วยครบทุกอย่างตามที่คุณต้องการดูแลกันอบอุ่นเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันไปแล้วไม่ต้องกลัวว่าจะ
จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เครื่องเสียงดังฟังชัดค่ะ ขออนุญาตปิด
ไม่ได้รับการดูแลนะคะ
เบาเสียงแล้วกันเนาะ
บอกพนักงานขายของหน้าร้านก็ได้เลยนะคะ
นี่ ปุ่ม power นะคะปิดได้เลยนะสำหรับวิทยุอันนี้นะคะแล้วก็
เรียน ต่างๆชนิดใดนะคะ
มาเล่นได้นะคะ USB สาย AUX นี่จะเป็นช่องเสียบ อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB นะคะ อีกหนึ่งช่องเล่นได้แบบครบฟังก์ชันเหมือนกัน แล้วก็จะมีช่องใส่ของเล็กๆให้ด้วยตรงนี้นะ ส่วนที่ปรับแอร์ก็อยู่ถัดด้านล่างลงมานะคะ ทางมุมนู้นจะมีช่องกระจายไฟให้หนึ่งช่อง ก็ใช้อะแดปเตอร์เสียบชาร์จแบตได้ อันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดา 5 เกียร์ เบรกมือนะคะ อยู่ระหว่างกลาง คันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังแล้วก็เป็นเบาะแยกเช่นกันนะคะ ก็คือขับขี่ง่ายนะคะ แล้วก็ ปรับตามสรีระได้ง่ายด้วยนะคะ ก็จะดีมากๆนะคะสำหรับผู้ขับขี่นั่นเองเนาะ นี่นะคะโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้ เลขไมล์การใช้งานนะคะนี้เลขไมล์เดิมๆนะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนเลยนะคะ เป็นรถปี 2017 นะ ราคา 419,000 บาท เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ 42,027 กิโลเมตรเท่านั้น เห็นไหมคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ สภาพใหม่ๆ รับประกันเลยว่าราคาขนาดนี้คุณภาพ โดยรวมขนาดนี้นะคะ ครอบคลุมแล้วก็คุ้มค่าสุดๆ ในการใช้งานนะคะกล้ารับประกันเลยว่ารถนี่ดีจริงๆนะคะแม็กไลเนอร์พร้อมนะคะราวจับก็พร้อมล้อบรรทุกพร้อมนะคะ ช่วงล่างแน่นแน่นอนนะคะ มาทดลองขับได้เลยนะ นี่นะคะยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมไว้ได้เลยนะคะสำหรับทางด้านล่างนะใครที่สนใจก็นะคะ สอบถามกันเข้ามานะ เดี๋ยวขออยากพูดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับ Vigo Champ ทางด้านหน้าคันนี้เลยนะคะ เป็นเครื่อง 2.5 VN Turbo รถปี 2014 ราคาอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นนะคะ ส่งเดือนละ 7,000 กว่าบาท ส่วนอีกหนึ่งคันของเรานะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง 3.0 ตัว S รถปี 2017 ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้น ส่งเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะคะ สนใจรุ่นไหน 2 รุ่น 2 ยี่ห้อ คุณภาพการใช้งานแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกันนะคะส่วนถ้าเกิดว่าอยากทราบรายละเอียดทางด้านช่วงล่างการบรรทุกอะไรเงี้ย อยากสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามใต้คลิปนี้ได้เลยใต้วิดีโอคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เรามีทีมงานคอยให้คำแนะนำอยู่เนาะก็สำหรับนะคะ คลิปนี้ต้องขอจบการรีวิวนะคะ การบรรยายรถตอนเดียว 2 รุ่น 2 ยี่ห้อไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะไว้พบกันใหม่นะคะ ในโอกาสหน้าใครที่ไม่อยากพลาดนะคะ การรีวิวสวยๆแบบนี้นะคะ แบบจัดเต็มแบบนี้นะคะ ก็ให้ติดตามหน้าเพจไว้ได้เลย หรือถ้าเกิดว่า อยากชมย้อนหลังนะคะ เข้าไปชมได้ที่ช่อง YouTube Channel นะคะ กิจรุ่งโรจน์สุพรรณบุรีนะคะ หรือว่ากิจรุ่งโรจน์อยุธยา พิมพ์ไปได้เลยนะคะ จะเจอช่องของบริษัทของเรานะคะ ก็เข้าไปดูรีวิวกันได้สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ